บีบแน่นไม่ได้ตะล่อมตะล่อมเอา ทำยากเหมือนกันเนาะ ซื้อเอาง่ายกว่า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวัน เทศกาลรักชาบันดันนะคะ ก็จะมี พี่สาวหรือน้องสาว ของคนอินเดียนะคะ จะมาผูก ข้อมือให้พี่ชายหรือน้องชาย นะคะ เขาเรียกว่าวันราคี ก็ พอผูกข้อมือเสร็จแล้วก็ต้องมีการป้อนขนมหวาน ก็ประมาณนั้นเนาะทีนี้ลูกชายแม่หญิงบอกว่า แม่หนูอยากได้ ขนม ที่ทำเอง แม่หญิงก็เลยจัดเป็น ลาดูให้นะคะ ง่ายดี คือเขาไม่อยากซื้ออะช่วงนี้ก็อย่างว่าเนาะเราไม่ควรจะซื้อของนอกบ้านกิน ก็เลยต้องทำเองนะคะ ก็จะเป็น เบซันกิลาดู อันนี้ก็จะเป็นแป้งเบซันนะคะ แป้งถั่วลูกไก่เบซัน มีแค่3อย่างค่ะ ส่วนผสม น้ำตาลป่น แล้วก็กระปุกนี้คือคีอันนี้คือทำเองนะคะ ไม่ได้ซื้อแบบแพ็กเกจมา ไม่อารัมภบทมาก เดี๋ยวพาไปทำเลยนะคะ สัดส่วนเขียนไว้ให้เหมือนเดิมเนาะ ไปที่กระทะเลยค่ะ กระทะนะคะ ตั้งไว้ร้อนแล้ว เราก็จะใส่ คีลงไป พอคีละลายเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่แป้งถั่วลูกไก่ค่ะ จะทำสัก ไม่เยอะนะคะ ขี้เกียจปั้น เป็นสักถ้วยครึ่งพอ ผัดไปค่ะทีนี้ ผัดไปจนกว่า แป้งจะสุกมีกลิ่นหอมนะคะ พอเวลาผัดไปจนสุกแล้วเนี่ย กลิ่นเขาก็จะเหมือนสตูเลยค่ะ ตอนนี้ สีก็เริ่มเปลี่ยน กลิ่นก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ อีกสักนิดหนึ่ง อีกสักประมาณ1นาที คั่วด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ไฟแรงแล้วก็จบกัน เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะ ปิดเตาได้เลย แล้วเอา ตักออกนะคะ พักใส่จานไว้จนเย็นสนิทเลย อุ่นๆก็ไม่ได้นะคะ ต้องเย็น ค่ะ แล้วเดี๋ยวพอ แป้งเบซันเย็นแล้วนะคะ เราจะมาปั้นลาดูกันค่ะ ตอนนี้ เบซันที่เราคั่วเอาไว้ก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เย็นเลย คือ อันนี้ก็คือน้ำตาลป่นที่เราป่นเอาไว้นะคะ ก็น้ำตาลทรายแล้วก็ไปใส่ในเครื่องปั่นนะคะ ป่น นะคะ แล้วเราก็จะเตรียมอ่างผสมมา เทแป้งเบซันที่เย็นแล้วนะคะ ลงไป แล้วก็น้ำตาลป่นใส่ลงไปค่ะ ชอบหวานมากหวานน้อย ใส่ตามชอบนะคะ คนให้เข้ากัน เราจะเริ่มปั้นเป็นก้อนนะคะ ผสมแป้งกับ <coughs> น้ำมันให้เข้ากันสักนิดหนึ่ง อย่างอันเนี้ย มันร่วนไปนิดนึง แม่หญิงจะใส่กีเพิ่มนะคะ ให้มันเปียกซะหน่อยแล้วมันจะปั้นได้ มันแห้งเกินไปมันก็ปั้นยากอยู่เหมือนกัน ไหมคะ เริ่มเกาะเป็นตัวแล้ว แล้วก็จะกำ แป้งขึ้นมานะคะ แล้วก็ค่อยๆบีบ ให้เป็นก้อนกลม มันจะไม่สามารถบีบได้แบบว่า โอ้โหแน่นปึ๊กอะไรอย่างนั้นหรอก มันต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อมบีบไป ถ้าเราไปบีบแบบ สุดกำลังเลยนะ มันจะแตก เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วางใส่จานเอาไว้ ลูกที่สอง อ่ะ เหม่งบีบให้ดูสองลูกแล้วเนาะ อ่ะ อีกลูกนึงแล้วกัน บีบแน่นไม่ได้ ตะล่อมตะล่อมเอา ทำยากเหมือนกันเนาะ ซื้อเอาง่ายกว่า อ่ะ ลูกที่3 เดี๋ยวแม่หญิงขอไปปั้นไว้ให้เสร็จเลยนะคะ แล้วเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วว่าได้กันกี่ลูก อันนี้ก็ปั้นส่วนผสมจนหมดแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณ 10 กว่าลูก 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 อ่ะ 14 ลูก แป้งถ้วยครึ่ง น้ำตาลถ้วยหนึ่งนะคะ ได้เป็นขนมลาดู 14 ลูก ทำเองกับมือนะคะ เบซันกิลาดู แม่หญิงเคยทำไปแล้วนานหลายเดือนแล้วเหมือนกัน เป็นปีแล้วมั้ง ตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะ ใครยังไม่ได้ดูก็มาดูในคลิปนี้แล้วกันนะคะ อ่ะ วันนี้ได้ของหวานละ สำหรับวันราคี แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ